สวัสดีครับ โค้ชเค Fitterminal dot com เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงครับ ถ้าเรากินอะไรเข้าไปแล้วก็ไม่อ้วน หรือว่าพลังงานแคลอรี่จากอาหารที่เรากินเข้าไป ถูกนำไปใช้เป็นพลังงานที่ตับและก็มวลกล้ามเนื้อ มากกว่าที่จะนำไปเก็บไว้เป็นไขมันในร่างกายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ประเด็นก็คือถ้าร่างกายเรามีความไวต่อฮอร์โมนอินซูลิน หรือมี Insulin Sensitivity ที่สูงขึ้น ร่างกายเราก็จะสามารถจัดการกับน้ำตาลกลูโคสในกระแสเลือดได้ดีขึ้น หรือว่าพลังงานแคลอรี่จะถูกนำไปใช้เป็นพลังงานมากกว่าที่จะถูกเก็บไว้เป็นไขมันนั่นเอง และวันนี้ผมโค้ชเคจะมาแนะนำ ห้า วิธีเพิ่ม Insulin Sensitivity แบบธรรมชาติสำหรับผู้หญิงจะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้ดีครับว่าฮอร์โมนอินซูลินคือฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดที่จะหลั่งออกมาจากตับอ่อน ประเด็นก็คือถ้าร่างกายเราดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลินหรือมีภาวะ Insulin Resistance ร่างกายเราก็จะไม่สามารถนำน้ำตาลกลูโคสไปใช้เป็นพลังงานได้ และระดับน้ำตาลในเลือดก็จะมีระดับสูงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งผลที่ตามมานะครับ นอกจากร่างกายเราจะสะสมไขมันมากขึ้นแล้ว ระบบประสาทและอวัยวะภายในก็จะเสื่อมสภาพลงด้วย และความเสี่ยงของโรคอ้วนโรคเบาหวาน และโรคหัวใจก็จะมีมากขึ้นตามมาด้วยครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าร่างกายเราไวต่อฮอร์โมนอินซูลิน หรือมี Insulin Sensitivity ที่สูงขึ้น ร่างกายเราก็จะสามารถนำพลังงานแคลอรี่จากอาหารไปใช้เป็นพลังงานได้มากขึ้น และเหลือเก็บไว้เป็นไขมันในร่างกายน้อยลงนั่นเองครับ เรามาดูกันครับว่าเราจะมีวิธีเพิ่ม Insulin Sensitivity ให้กับร่างกายเราได้ยังไงบ้าง หนึ่งก็คือเราควรบริหารเวลามาออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้น การออกกำลังกายโดยเฉพาะการเล่น weight training และเสริมด้วยการออกกำลังกายแบบ cardio คือหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้ร่างกายเราตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้ดีขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าการเล่น weight training จะช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ และการออกกำลังกายแบบ cardio จะช่วยให้ร่างกายสามารถเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น และจากการศึกษาก็พบด้วยนะครับว่าการออกกำลังกายจะช่วยให้ร่างกายเราสามารถส่งน้ำตาลกลูโคสไปยังมวลกล้ามเนื้อได้มากขึ้น หรือร่างกายจะมีความไวต่อฮอร์โมนอินซูลินมากขึ้นกว่าปกตินานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง และแถมการออกกำลังกายยังจะช่วยลดการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินจากตับอ่อนลงด้วยครับ นี่ก็คือเหตุผลที่งานวิจัยส่วนใหญ่แนะนำว่าผู้หญิงควรเล่น weight training เพื่อเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อเป็นหลัก และเพิ่ม insulin sensitivity ให้กับร่างกายนั่นเองครับ ดังนั้นเพื่อนๆควรเริ่มเล่น weight training ให้ได้ประมาณ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ และเสริมด้วยการออกกำลังกายแบบ cardio ประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ยกตัวอย่างเช่นการเล่น HIIT cardio และการเดินเร็วประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเป็นต้น และงานวิจัยหลายชิ้นก็ยืนยันมาแล้วนะครับว่าการออกกำลังกายทั้ง สอง แบบไปพร้อมกัน จะช่วยให้ร่างกายเราตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้ดีที่สุดครับ สอง ก็คือเริ่มลดน้ำหนักและลดไขมันหน้าท้องให้ถูกวิธี นั่นเป็นเพราะว่าผู้หญิงที่มีน้ำหนักเยอะและมีไขมันหน้าท้องเยอะด้วย ก็จะมีความเสี่ยงที่จะมีภาวะดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลินมากขึ้นตามมาด้วยนั่นเองครับ โดยเฉพาะไขมันในช่องท้องหรือว่า visceral fat ที่มีส่วนทำให้ตับและมวลกล้ามเนื้อ สามารถใช้พลังงานแคลอรี่จากอาหารที่กินเข้าไปได้น้อยลง ซึ่งก็อาจจะทำให้พลังงานแคลอรี่ส่วนใหญ่จากอาหารที่เรากินเข้าไป ถูกนำไปเก็บไว้เป็นไขมันมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นการลดน้ำหนักและการลดไขมันหน้าท้องที่ถูกวิธีจึงสำคัญมากๆครับ และจากการศึกษาก็พบด้วยนะครับว่าการลดน้ำหนักแค่ประมาณ ห้าถึ ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยเพิ่ม Insulin Sensitivity ให้กับร่างกายได้เลยทันที และอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานได้มากถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ นอกจากนี้เพื่อนๆอาจจะเริ่มเรียนรู้การลดน้ำหนักแบบ intermittent fasting ที่เราจะมีการกำหนดเวลาอดอาหารที่แน่นอนประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด ชั่วโมง และเริ่มกินอาหารที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยดีกว่าครับ เพราะจากการศึกษาพบนะครับว่าการทำ intermittent fasting มีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและช่วยเพิ่มการหลั่ง human growth hormone ด้วย ซึ่งก็จะช่วยเพิ่ม insulin sensitivity ช่วยลดน้ำหนักกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน และช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อไปพร้อมกันอีกด้วยครับ สาม ก็คือลดหรือว่างดอาหารหวานๆและก็น้ำตาลลง ก่อนอื่นผมอยากบอกนะครับว่าเพื่อนๆไม่ควรกลัวน้ำตาลจากธรรมชาติ โดยเฉพาะน้ำตาลที่ได้จากผักและก็ผลไม้หลากสี นั่นเป็นเพราะว่างานวิจัยพบว่าผักและผลไม้นะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยลดการอักเสบภายในร่างกาย และช่วยเพิ่ม insulin sensitivity ให้กับร่างกายเราด้วย ในทางตรงกันข้ามนะครับเราควรเลี่ยงน้ำตาลจากอาหารแปรรูป โดยเฉพาะน้ำตาลที่เรียกว่า High Fructose Corn Syrup และรวมไปถึงน้ำผลไม้ที่มีการแยกกากใยออกด้วย เพราะจากการศึกษาพบว่าน้ำตาลจากอาหารแปรรูปมีส่วนทำให้เราอ้วนขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงของภาวะดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลินมากขึ้นเรื่อยๆด้วย นักวิจัยก็ยืนยันมาด้วยนะครับว่าเพื่อนๆที่มีน้ำหนักเกินและก็มีไขมันในร่างกายเยอะอยู่แล้ว การกินน้ำตาลเพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้เราอ้วนขึ้น และทำให้ร่างกายมีความเสี่ยงที่จะมีภาวะดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลินได้เร็วขึ้นอีกด้วย จากการศึกษาก็พบด้วยนะครับว่าการลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตหรือว่าการกินอาหารหวานๆน้อยลง จะช่วยลดการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินจากตับอ่อนลง และช่วยให้ร่างกายเราตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้ดีขึ้น ดังนั้นเราควรเน้นกินอาหารคาร์โบไฮเดรตจากธรรมชาติที่มีค่า จี ไอ ต่ำๆเป็นหลักก่อน โดยเฉพาะมันเทศข้าวกล้องข้าวโอ๊ตและก็ควินัวเป็นต้นครับ และนักวิจัยยังแนะนำมาด้วยนะครับว่าเราควรแบ่งหรือว่ากระจายคาร์โบไฮเดรตที่เรากินต่อวันระหว่างมื้ออาหารดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะกินข้าวกล้องพร้อมอาหารทั้งสองมื้อ แทนที่จะกินให้หมดในมื้อเดียวเป็นต้นครับ สี่ ลดความเครียดให้ถูกวิธีและพักผ่อนให้เพียงพอ จากการศึกษาพบนะครับว่าแม้แต่คนสุขภาพดีที่นอนแค่วันละ สี่ ชั่วโมง จะเสี่ยงที่จะอ้วนขึ้นและมีภาวะดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลินมากกว่าคนที่นอนครบ แปด ชั่วโมงต่อวัน นอกจากนี้นักวิจัยยังพบด้วยนะครับว่าการพักผ่อนน้อยเกินไป ยังทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายต่ำลง และแถมยังเพิ่มความเสี่ยงของโรคเบาหวานและโรคหัวใจอีกด้วยครับ ต่อมาอย่างที่เพื่อนๆรู้ดีครับว่าความเครียดที่มีมากขึ้น ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว อาจจะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนเครียดหรือว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมามากขึ้นได้ ซึ่งฮอร์โมนคอร์ติซอลนี้ก็มีส่วนทำให้ร่างกายเราดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลิน และทำให้ร่างกายผู้หญิงสะสมไขมันที่หน้าท้องมากขึ้นกว่าปกติด้วย นี่ก็คือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่แนะนำให้เราเริ่มบริหารเวลามาออกกำลังกายมากขึ้น เริ่มฝึกการเล่นโยคะ ฝึกการนั่งสมาธิ และบริหารเวลานอนให้ดีขึ้น เพื่อสุขภาพโดยรวมที่ดี และการลดน้ำหนักที่ดีและก็ยั่งยืนครับ ห้า ก็คือเริ่มดื่มชาเขียวแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งานวิจัยพบว่าการดื่มชาเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นประจำ จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและเพิ่ม insulin sensitivity ให้กับร่างกายเราได้ นั่นเป็นเพราะว่าชาเขียวนะครับจะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่า อี จี ซี จี มากกว่าชาชนิดอื่น นอกจากนี้เพื่อนๆอาจจะเริ่มดื่มน้ำ Apple Cider หลังตื่นนอน หรือว่าพร้อมมื้ออาหารเพื่อลดน้ำตาลในเลือดด้วย เพราะจากการศึกษาพบนะครับว่าน้ำ Apple Cider อาจจะเข้าไปช่วยเพิ่ม Insulin Sensitivity ได้มากถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และช่วยให้ร่างกายเราสามารถดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดได้ดีขึ้นอีกด้วยครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าถ้าร่างกายเราตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้ดีขึ้น หรือว่ามี Insulin Sensitivity มากขึ้น ร่างกายเราก็จะสามารถดึงพลังงานแคลอรี่จากอาหารที่เรากินเข้าไปไปใช้เป็นพลังงานได้มากขึ้น และเหลือไปเก็บไว้เป็นไขมันในร่างกายน้อยลงนั่นเองครับ ดังนั้นเพื่อนๆอย่าลืมนำเทคนิคดีๆในคลิปนี้ไปปรับใช้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะการทำ intermittent fasting ที่เราจะมีการกำหนดเวลากินอาหาร และเวลาอดอาหารที่แน่นอน เน้นกินอาหารที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น และบริหารเวลามาออกกำลังกายมากขึ้น โดยเฉพาะ weight training เป็นต้นครับ ตอนนี้เพื่อนๆคิดว่าร่างกายเราดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลิน หรือว่าไวต่อฮอร์โมนอินซูลินครับ ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรนะครับ คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการลดไขมันและการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะสำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ